วันนี้พี่อบมาตอบคำถามที่ FC ได้ฝากคำถามไว้ให้พี่อบทำนายนะคะ ว่าถ้าเธอฝันว่าได้ประสบอุบัติเหตุรถยนต์แล้วเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดกับตัวเธอนั้นจะหมายถึงความว่ายังไง พี่อบก็ขอทำนายว่าช่วงนี้ชีวิตอาจจะอยู่ในช่วงยากลำบากเสียหน่อย แต่ก็อย่าคิดอะไรมาก เพราะว่าชีวิตของคนเรานั้นมีขึ้นมีลงได้เสมอ ยามลงอย่าท้อ ยามขึ้นอย่าหลงระเริง เมื่อได้พบสิ่งดีๆแล้ว ช่วงนี้อาจจะหยิบจับหรือทำอะไร อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรก็อย่าน้อยเนื้อต่ำใจไป ขอให้ลงมือกระทำอย่างต่อเนื่อง เมื่อใดที่ดวงชะตาพลิกฟื้นดีขึ้นแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนั่นเอง และถ้าช่วงนี้คิดหวังจะลงทุนหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับสิ่งใดก็ควรจะคิดให้รอบคอบและมีแบบแผนที่ตายตัวหรือมีหลักประกันที่เชื่อถือได้ควรทำเป็นสัญญาหรือเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อป้องกันความผิดพลาดจึงจะดีถือว่าเป็นความฝันเกี่ยวกับชีวิตของตนเองโดยเฉพาะก็อย่าได้ประมาทกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ฝันแบบนี้ ส่วนเลขมงคลสำหรับความฝันนี้ก็คือเลข 2 และเลข 4 ค่ะ ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนที่ฝันแบบนี้ว่าเมื่อมีขึ้นมีลงก็อย่าท้อ ขอให้ทำแต่ความดีคิดดี พูดดีทำดีและสิ่งดีๆ ก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราอย่างแน่นอน